น้ำเราบ่ได้
ข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
น้ำเราบ่ได้
ข้าวเที่ยงนำกันเด้อ เที่ยงจ้า กินข้าวค่ะกินข้าวนำกัน มาเด้อ กินข้าวนำกัน
สามหมื่นสี่ เดี๋ยวได้สามหมื่นสอง เดี๋ยวได้สอง
มาเด้อค่ะ
อยากกัน เที่ยวอยู่ ตะเวนตกเจ้าหายงัวได้แดง งัวงามเนาะ
ผู้ใด
สองหมื่นสอง
โอ้ สาวอัน
เที่ยวอยู่ตะเวนตกเจ้าหายงัวได้แดง งัวงามเนาะ
ผู้ใด
สองหมื่นสอง
โอ้ สาวอัน
โอ้ยมันก็ไกล
ข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ครอบครัว
โอ้ยมันก็ไกล
มันมีส่วนล่ะ กินมือค่ะกินมือมาเด้อจ้ากินข้าวจ้า
สามหมื่นสี่ เดี๋ยวได้สามหมื่นสอง เดี๋ยวได้สอง
มาเด้อค่ะ
อยากกัน
เที่ยงจ้า มันมีส่วนล่ะ กินมือค่ะกินมือมาเด้อจ้ากินข้าวจ้า
โอ้ยมันก็ไกล ตะเวนตกเจ้าหายงัวได้แดง งัวงามเนาะ
ผู้ใด
สองหมื่นสอง
โอ้ สาวอัน
น้ำเราบ่ได้
ข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
น้ำเราบ่ได้
ข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ครอบครัว
โอ้ยมันก็ไกล โอ้ยมันก็ไกล
ข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ครอบครัว
โอ้ยมันก็ไกล
ครัวตำบักหุ่งค่ะ คนตำบักหุ่งเด้อ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน
ใจกูอยู่หัน
เที่ยงจ้า กินข้าวค่ะกินข้าวนำกัน มาเด้อ กินข้าวนำกัน ครัวตำบักหุ่งค่ะ คนตำบักหุ่งเด้อ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน
ใจกูอยู่หัน
คนตำบักหุ่งเด้อจ้าคนตำบักหุ่ง ครอบครัวค่ะ
เที่ยวอยู่ตะเวนตกเจ้าขายงัวได้แพง งัวงามเนาะ
ผู้ใด
สองหมื่นสอง
โอ้
ไปเตะสามตัวสามหมื่นสี่
สาวอัน
ตัวเดียวได้สามหมื่นสอง ตัวเดียวได้สอง
มาเด้อจ้า
อยากเพื่อน
จ้า
โอ้ยมันก็ไกล
เที่ยงจ้า
สามหมื่นสี่ ตัวเดียวได้สามหมื่นสอง ตัวเดียวได้สอง
มาเด้อจ้า
อยากเพื่อน
จ้า กินข้าวค่ะกินข้าวนำกัน มาเด้อ กินข้าวนำกัน กินข้าวค่ะกินข้าวนำกัน มาเด้อ กินข้าวนำกัน พูดตำบักฮุงเด้อจ้าคนตำบักฮุง พ่อครัวค่ะ
สามหมื่นสี่ เดี๋ยวได้สามหมื่นสอง เดี๋ยวได้สอง อยากกัน
กินข้าวค่ะกินข้าวน้ำกัน มาเด้อ กินข้าวน้ำกัน มันไม่สอนละ กินมือค่ะกินมือมาเด้อจ้ากินข้าวจ้า มันไม่สอนละ กินมือค่ะกินมือมาเด้อจ้ากินข้าวจ้า ตำบักหุ่งค่ะ คนตำบักหุ่งเด้อ มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกัน คนตำบักหุ่งค่ะ คนตำบักหุ่งเด้อ มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกัน มันไม่สอนละ กินมือค่ะกินมือมาเด้อจ้ากินข้าวจ้า
สามหมื่นสี่ เดี๋ยวได้สามหมื่นสอง เดี๋ยวได้สอง อยากกัน
ข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ ครอบครัว
สามหมื่นสี่ เดี๋ยวได้สามหมื่นสอง เดี๋ยวได้สอง อยากกัน
มันไม่สอนละ กินมือค่ะกินมือมาเด้อจ้ากินข้าวจ้า เที่ยงจ้า คนตำบักหุ่งเด้อจ้าคนตำบักหุ่ง ครอบครัวค่ะ กินข้าวค่ะกินข้าวน้ำกัน มาเด้อ กินข้าวน้ำกัน
ข้าวสามโมงสี่